สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่มีโปรโมชั่นที่เป็นส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบแล้วก็โทรไลน์เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียด หรือว่าอาจจะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้ช่องคอมเมนต์ที่ไม่ปักหมุดไว้นะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหน่อยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ สามดาบค่ะ และเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ อ่าขอโทษค่ะ อาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่รอคอย อืม รอคอยการติดต่อ รอคอยการกลับมา รอคอยการชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่นี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ ทุกคนต้องหมุนรอบตัวเขา ทุกสิ่งทุกอย่าง เหตุการณ์ คน สัตว์สิ่งของทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเขาหมดนะคะ เขาไม่มีวันที่จะแบบเข้าหาใครก่อนนะคะ คุณก็รอสิ เออ เมื่อไหร่จะตอบ เมื่อไหร่จะคุย เมื่อไหร่จะนั่น เมื่อไหร่จะนี่ เมื่อไหร่จะว่าง ยุ่งตลอดเวลา มีคนล้อมรอบตัวเขา เขาเป็นที่ต้องการตลอดนะคะ อืม มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกบั่นทอน เออ นะคะ มี มีแบบเขาเรียกว่ามีความคิดจุกจิกกวนใจนะคะ เออ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไง คุณคิดมากค่ะ คุณ คุณกลัวว่ามันจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคาดหวัง คุณมีความกังวลนะคะ อืม เฝ้ารอมานาน ไหนบอกว่าจะอย่างนั้น ไหนบอกว่าจะอย่างนี้ ไหนบอกว่าจะพัฒนา ไหนบอกว่าจะนั่นจะนี่ แต่ก็ไม่ได้ตามที่เคยพูดคุยกันไว้สักทีนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก อัศวินถือเหรียญค่ะ เก้า เหรียญนะคะ The Magician ค่ะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะ ถ้าหากว่านะคะ ใน ใน ในครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าหากว่ามันหยุดนิ่งมานานมากๆตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ คุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว มันไปไม่ได้แล้ว คุณอาจจะเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์นะคะ หยุดในที่นี้เหมือนกับห่างกันสักพักอะ ไม่ได้เลิกนะคะ แต่แค่ห่างกันสักพักนะคะ อืม เนาะ คือแบบ ห่างกันสักพักเพื่อที่จะไปค้นหา ค้นหาว่าการที่มีเขาอยู่กับการที่ไม่มีเขาอยู่ เว้นช่องว่างให้แก่กัน แบบไหนมันจะสุขมากกว่ากัน เออ ห่างกันสักพักไป ไป ไปค้นหาความต้องการกันและกันนะคะ ว่าจะมีความคิดถึงไหม มีความโหยหาไหม ยังไงไหมนะคะ ต้องการกันและกันอยู่หรือเปล่า มันเหมือนกับการ restart ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อืม นะคะ ตรงนี้นะ เออ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำไปแรกได้เป็นไพ่ห้า ดาบ ควีนถือถ้วยค่ะ The World นะคะ และเป็นไพ่สองเหรียญ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยกันเองมิถุนตุลกุมนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอนาคตนะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่อาจจะต้องมีการพูดคุย ยอมแพ้นะคะ หลังจากที่ห่างกันสักพักไปแล้วนะคะ บางคนรู้แล้วแหละว่าตัวเองต้องการอะไร รู้แล้วว่าความสุขของการมีหรือไม่มีกันและกันคืออะไรนะคะ การที่มีเขาอยู่ การที่มีเราอยู่ การที่ไม่มีกันและกันแล้ว มีข้อดีข้อเสียแบบไหนนะคะ คุณรู้แล้วแหละ แล้วคุณก็น่าจะคิด แล้วก็กำลังจะตัดสินใจว่าจะเอาอยัางไงดีนะคะ มัน มันจะมี มัน มันจะมีการตกตะกอนความคิดแล้วล่ะค่ะว่า การที่ห่างกันสักพักเนี่ย มันสบายใจหรือเปล่า มันกังวลไหม มันคิดถึงไหมนะคะ อืม นะ ก็จะมีการตกตะกอนความคิดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ จะเลิกไม่เลิก จะไปต่อไม่ไปต่อ อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ เจ็ดถ้วย หกเหรียญ หนึ่งดาบ และไพ่ Wheel of Fortune ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันจับต้องไม่ได้แล้ว มันรู้สึกว่ามันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ แล้วมันมองไม่เห็นอนาคตแล้ว อนาคตเป้าหมายที่คุณและเขาวางไว้ด้วยกัน วางไว้ร่วมกัน มองไว้ร่วมกัน ถ้าหากว่ามันมีแนวโน้มที่มันจะฟุ้ง แล้วมันจับต้องไม่ได้ ความเป็นไปได้ มันแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็แยกย้าย เออ แต่ถ้าหากว่า คุณยังมีความคิดถึง เขายังมีความคิดถึง ยังโหยหาซึ่งกันและกันอยู่ ก็ให้โอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดินไปข้างหน้าด้วยกันปรับจูน ปรับความเข้าใจ ตบตบความสัมพันธ์ให้มันเข้ามา จับมือกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าความต้องการ ของคุณและเขา และความรู้สึกที่ช่วงเวลาที่มันขาดหายไป มันโหยหาไหม มันต้องการไหม นะคะ ก็ลองพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ในช่องคอมเมนต์นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ